โอเค โอเคหลังเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ดีขึ้นฮะดีขึ้นลุกแล้วไม่รู้สึกปวดละไม่เหมือนที่ผ่านมา
ดีขึ้น อ่า
ถ้าลุกขึ้นนั่งปุ๊บมันจะรู้สึกปวดแล้วเวลาลุกขึ้นเดินมันจะ ตัวเอียงๆนะ
อ่า
เดินแบบตัวตรงไม่ได้
อ๋อครับ
ตอนนี้โอเคละ
เนาะโอเคได้เนาะแต่ยังไงก็ตามครับก็คือก็เวลานั่งทำงานเนาะ ก็คือว่าคือหลายคนฮะเวลานั่งทำงานแล้วเพลิน เลยว่าเป็นไปได้ถ้าเกิดเราสามารถตั้งเวลาได้ครับก็สักทุก30นาที ก็อาจจะต้องมาลุกขึ้นในการที่ขยับเขยื้อนตัวนิดนึง จะทำให้เลือดลมมันเดินดีขึ้นแล้วอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ กระสายยาที่เราใช้กันตอนช่วงของหน้าฝนเป็นช่วงของช่วงฤดูกาลลมเราจะแนะนำก็คือเอาเป็นว่าเป็นน้ำขิงเนาะแต่ขิงเนี่ยขอเลยนะครับเป็น เอาอะไรนะขิงเอาเป็นขิงแก่สดๆอ่ะมาต้มน้ำเดือดเป็นน้ำขิงไม่เอาขิงที่เป็นขิงผงที่เราใช้กันนะเพราะว่านั้นน้ำตาลมันเยอะแล้วโอสถสารไม่มีเราต้องการเป็นขิงแก่นะครับตอนเช้าถ้าดื่มก็ใส่ มะนาวนิดนึงหยดไปแล้วก็ตอนเย็นก็อาจจะต้องใส่ น้ำผึ้งนิดนึงเพื่อให้เป็นกระสายยาอาจจะสามารถทาน ดื่มแทนกาแฟก็ได้เนาะ ครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะยังไงเพราะว่าลักษณะนี้มันจะทำให้เลือดลมดีขึ้น
อ่า
วันนี้ก็โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณคัรับ
ได้คร บครับสวัสดีครับ